พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม อดีตผู้บัญชาการทหารเรือ ทำพิธีส่งมอบหน้าที่ผู้บัญชาการทหารเรือ ให้พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่ ที่ท้องพระโรงพระราชวังเดิม โดยมีนายทหารระดับห้าฉลามทอรอใหม่ และนายทหารชั้นนายพลเข้าร่วมพิธี ภายหลังพิธีส่งมอบหน้าที่นายทหารเรือและกำลังพลกองทัพเรือได้ตั้งแถวส่ง พร้อมมอบดอกกุหลาบให้กับพลเรือเอกอดุง โดยระหว่างทางพลเรือเอกอดุงถึงกับมีน้ำตา ในขณะรับมอบดอกกุหลาบจากพลเรือเอกจิรพลนั้น ได้โอบกอดเพื่อนพร้อมกล่าวว่าฝากดูแลกองทัพเรือด้วย ทำให้ดีที่สุด ลบคำครหาคำปรามาสซึ่งพลเรือเอกจิรพลรับปากจะทำเต็มที่เต็มกำลังความสามารถ ตำรวจบุกบ้านพักจับกุมแม่ตั๊กป๋าเบิร์ดแล้ว เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนเวลา สิบสองนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปคบ.นำหมายศาลอาญาเข้าตรวจค้นบ้านพัก พร้อมแสดงหมายจับกุมตัวทั้งคู่ไปสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในคดีที่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความว่าทั้งสองหลอกขายทองคำออนไลน์ เบื้องต้นตั้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน ร่วมกันโฆษณาโดยใช้ข้อความที่เป็นการไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค ร่วมกันเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิด สภาพ คุณภาพ ปริมาณ หรือสาระสำคัญประการอื่น อันเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ นางสาวจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงผลสำรวจนิด้าโพลที่นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้รับคะแนนนิยมมาเป็นอันดับหนึ่งว่า แรงสนับสนุนของประชาชน เป็นกำลังใจสำคัญให้นายกรัฐมนตรี และรัฐบาลมุ่งมั่นที่จะทำงานแก้ไขปัญหาของประชาชนอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาแม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายประการ แต่รัฐบาลได้มุ่งมั่นฝ่าฟันปัญหา และดำเนินการตามนโยบายที่แถลงไว้ ซึ่งหลายนโยบายมีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก นายชิเงรุ อิชิบะ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่น ประกาศว่าจะยุบสภาผู้แทนราษฎรและจัดการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งเป็นการเลือกตั้งก่อนครบวาระของสภาผู้แทนราษฎรหลังจากที่นายอิชิบะเพิ่งชนะการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือ แอล ดี พี เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและเตรียมรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการในการประชุมสภานิติบัญญัติสมัยพิเศษในวันพรุ่งนี้ ซึ่งอิชิบะกล่าวถึงวันเลือกตั้งว่ายิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพื่อยืนยันถึงเสียงสนับสนุนจากประชาชน หลังจากที่เขาก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี